คะคุณยาย เอาแกงปลาอีกหน่อยเนาะ กลางๆนะคะ ฉันก็จะแกะเนื้อปลาให้ยายค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตักให้นะคะ อย่างนี้นะคะ ตักไว้ค่ะ อ้ำนะคะ โอ้โห ตักไปให้นะคะ คุณยาย คุณยายต้องกินเนื้อปลาเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เออ นะคะ กับข้าววันนี้นะคะ ต้มจืดแตง แกงฉู่ฉี่ปลาแขยง มีปลาหมอทอด พอยายกินปลาแกงฉู่ฉี่ได้แล้ว ฉันก็ไม่อยากแกะปลาหมอให้กินเลยนะ <laughs> กินปลาสดๆดีกว่านะทุกคนนะ เออ ปลาแขยงเนื้อแบบนี้นิ่มๆนะคะ นี่ค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะคุณยาย ซดน้ำค่ะ ซดน้ำ ซดน้ำ
ไม่ซด เผ็ด
ซดน้ำนี่ ต้มค่ะ ซดน้ำต้ม <laughs> เนี่ย โอ้โห อร่อยค่ะ กึ๊บ นั่นเชียว หมดชามแล้ว เอาเนื้อปลาอีกหน่อยนะคะคุณยาย เนื้อปลาค่ะ เนื้อปลาค่ะ อีกนิดค่ะ อีกนิดค่ะ นี่ค่ะ เออ ต้องอย่างนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ อ้ำ เอาข้าวอีกไหมคะ เอาข้าวอีกไหมคะคุณยาย
ฮะ
เอาข้าวอีกไหมคะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
อิ่ม
อิ่ม โอ้โห พอแล้วล่ะ ก็โอเค แค่นี้ก็ได้อยู่นะคะ เนาะ อะไรเยอะอยู่ ซดน้ำหน่อยค่ะ นิดนึง นี่ คุณยายอิ่มแล้วนะคะ ชื่นใจไหมคะ เอาข้าวหลามนิดไหม
อิ่มแล้ว
ข้าวหลาม เอากินข้าวหลามเลยไหม
เอาหน่อยเอา
อ้าว อิ่มแล้วทำไมเอาหน่อยเอา ยายต่อด้วยข้าวหลามนะคะทุกคน ต่อด้วยข้าวหลามสักหน่อยนึง นี่ข้าวหลามบอกใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แกะให้ยายกินนะคะ โอ้โห นี่หนู